เหมือนเวลานอนเนี่ยเนาะเหมือนเวลาอันอันมาเล่นเนี่ยเนาะเฮาเนาะเวลานอนเนี่ยเนาะ เจ้าเบิ่งเอารถนี่หรือว่ายังไม่นอนนะคะ ว่าคนกำลังออกตลาดทำมาหากินกันนะคะ ตื่นตื่นได้แล้วค่ะ วันทำงานแล้วค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ โดยปลอดภัยแล้วนะคะ เรามาหาคุณแม่กันนะคะ ลงมาหาลูกเรียบร้อย ไหนไหนแม่อยู่ไหนลูกไหนแม่
ฮะ
โอ้ยขาไหนแม่แอนอยู่ไหนลูกแม่แอนชี้สิไหนชี้สิแม่แอนอยู่ไหน เอาเห็ดต่ำ แม่แอนอยู่ไหนคะ อืม อืม กอดกันแล้วพี่น้อง
ไปกันคุยจะไปกันไปคุย
อาบน้ำ
จบกัน
อืม
นี่น้ำ
เล่นน้ำเหมือนอาบน้ำแล้วเรียบร้อย
ลอย
เออหนูอาบน้ำแล้ว ถึงหนูอาบน้ำกันแล้ว
เปียก
อืมอาบน้ำอุ่นไหม
อุ่น
อาบน้ำ จ้องจ้องเลยจ้อง
ไหน
ไหน
หมอ
เออหมอเล่นหมอเออเก่งเก่งเก่งหนูเล่นหมอเลยลูกหนูเล่นหมอเลยนะคะ เออเออเออแม่
ครับ
ขา เอาฉีดน้องน้องมาหาหมอน้องเป็นไข้น่ะ ดูซิวัดไข้หน่อย ที่วัดไข้หายไปไหน อันนี้ทำครัวอันนี้ทำอาหารนี่แหละอ่ะนั่งลงนั่งลงทำอาหารนี่แหละเธออ่ะอ่าทำอาหารน่ะทำอาหารไว้ให้คนป่วยกิน อ่าทำอาหารค่ะ ไอ้ ไอ้ทำไมหน้าเละอย่างนี้ล่ะลูก ไปอุบัติเหตุมาเหรอ
แก้ม
แก้มเนี่ยสีอะไร สีชมพูไหมคะ ใช่สีชมพูไหมลูก เดี๋ยวยายฉีดตรงนี้นะ ว้ายว้ายว้ายช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้มเอาอุ้มเอาน้องหน่อยโอ้ก่อนโอ้ก่อนโอ้ ตุบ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 ฉีดตรงไหนอีกฉีดตุด โอ้ย เออโอ้
จุด
ตุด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 
จุดตัน
อืม อืมจุด โอ้ฉีดตุด
หัว
หัว ฉีดหัวฉีดหัว อันนี้กระงอน อันนี้คอ
แย่
ไหนอีกไหน
แย่
จักรเด้ ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ตรงไหนอีกลูก
ขอขอขอ ก็จะบู
บู
สบู่เหรอสบู่ทำไง
ขอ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 
เออ
กินไม่ได้สบู่กินไม่ได้
กินไม่ได้ มัน มันขม
ขม
จ้า มันขมลูกมันกินไม่ได้นะคะ อืม ตื่นแต่เช้าหนูทำยังไงนะ สวัสดีตอนเช้า
ก็กิน ก็รักที่แม่
แม่แม่เขาอยากกินสบู่
โอ้ยกินไม่ได้มันขม
ฮะ ป้าน สวัสดีตอนเช้านั่นเอา เอาหนูเอาเออหาแนวมาแลกสิ
ตึง
เห็นไหม สวัสดีตอนเช้า
บู แล้วดูปู
ปู